ข้ออ้างยอดฮิตที่ทําให้ชีวิตจนลงแจ็คหมาผู้ที่เคยจนมาก่อนตอนนี้เป็นมหาเศรษฐีระดับโลกได้พูดถึงคนจนไว้ได้อย่างน่าสนใจมากคําพูดของเขาไม่ได้มีความหมายไปในเชิงดูหมิ่นเยียดหยามคนจนแต่อย่างใดแต่เป็นการกระตุ้นให้คนจนได้คิดและรู้สึกตัวเพื่อที่จะได้ฮึกเหิมและจัดการชีวิตของตัวเองให้ห่างหายจากความจนไปตลอดกาลคําพูดของเขาสรุปได้ดังนี้คนจนเป็นคนที่เอาใจยากที่สุด ต่อให้ทำงานอีกสิบปีก็ยังจนเหมือนเดิมถ้าเราให้อะไรแก่คนจนแบบฟรีๆเขาจะคิดว่านี้คือกับดักเราคงหลอกล่อจะเอาอะไรจากเขาสักอย่างถ้าเราบอกให้เขาลงทุนน้อยๆคนจนก็จะบอกว่าทำเล็กๆก็จะได้กำไรนิดๆหน่อยๆสู้ไม่ทําเลยดีกว่าทำไปก็เสียเวลาเปล่าถ้าเราบอกให้เขาลงทุนเยอะๆคนจนก็จะบอกว่าจะไปเอาเงินที่ไหนมากมายมาลงทุนพวกเขาไม่มีเงินหรอกไม่มีเงินทำอะไรก็ไม่ได้ ถ้าเราบอกให้เขาลองทำธุรกิจใหม่ๆหรือเริ่มทำในแบบที่ไม่ซ้ำใครเขาก็จะบอกว่าไม่มีประสบการณ์ทำไปก็ไปไม่รอดทำไปก็เจ๋งถ้าบอกให้เขาทำธุรกิจดั้งเดิมที่พ่อแม่ปู่ย่าตานายทำมาเขาก็จะบอกว่ามันยากมีปัญหาจุกจิกวุ่นวายเต็มไปหมดและก็เหนื่อยมากด้วยถ้าบอกให้เขาทำธุรกิจใหม่ๆเขาก็จะบอกว่ามันคือธุรกิจขายตรงเขาไม่อยากลดตัวลงไปเดินหาลูกค้าแล้วคอยง้อให้คนอื่นมาซื้อของ าบอกให้เขาเปิดร้านขายของเขาก็จะบอกว่าต้องนั่งเฝ้าหน้าร้านทั้งวันจะไปไหนก็ไม่มีอิสระอยากมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือหยุดยาวนานก็ไม่ได้แจ็คมาบอกว่าคนพวกนี้มีอะไรก็ชอบถาม Google ชอบคุยและคบค้ากับพวกคนที่ล้มเหลวเหมือนตัวเองและชอบคิดมากแต่ไม่ยอมลงมือทำอะไรสักอย่างทั้งชีวิตมีแต่คำว่ารอก่อนดูก่อนยังไม่พร้อมตอนนี้ขอคิดดูก่อน สิ่งที่เล่ามาทั้งหมดคือวิธีคิดและทัศนคติการมองโลกของคนจนที่มักจะอ้างว่าไม่มีเงินไม่ชำนาญไม่มีประสบการณ์เหนื่อยยากดูก่อนยังไม่พร้อมถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่คิดแบบนี้ต่อไปชีวิตก็จะเป็นจริงดังที่แจ็คมาว่าไว้คนเหล่านี้ผ่านไปอีกกี่ปีก็ไม่มีวันรวยและเป็นคนที่เอาใจยากที่สุดหากต้องการหลุดพ้นจากความจนก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิดและเปลี่ยนทัศนคติเสียใหม่ ให้ตรงข้ามกับสิ่งที่เคยเป็นมาถ้าบอกให้เปิดร้านขายของก็คิดเสียว่าได้เป็นอิสระได้อยู่กับบ้านไม่ต้องกลัวรถติดและคิดหาวิธีบริการลูกค,ค้าในแบบที่เป็นตัวของตัวเองจะทำให้ร้านตัวเองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปหากมีคนมาแนะนำว่าให้ทำธุรกิจดั้งเดิมก็คิดเสียว่าไม่ต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสิ่งที่พ่อแม่ได้วางหลักฐานเอาไว้เราก็เอามาต่อยอดหรือปรับปรุงให้เข้ากับยุคสมัยมันเป็นงานที่ท้าทาย หากมีคนมาแนะนําให้ทําอะไรเล็กๆก็คิดซะว่าการทําอะไรที่เริ่มจากเล็กๆถ้าพลาดขึ้นมาก็จะเสียหายไม่มากและที่สําคัญคืออย่ามีคําว่าแต่ดูก่อนหรือรอให้ทุกอย่างพร้อมก่อนเพราะถ้ารอให้พร้อมคุณจะไม่มีวันนั้นหากมีความคิดจะทําอะไรให้ลงมือทําทันทีทําได้หรือไม่ได้นั่นอีกเรื่องหนึ่งเพราะเมื่อได้ลงมือทําไปแล้วสิ่งต่างๆจะตามมาแม้จะมีปัญหาและอุปสรรคก็ค่อยๆเรียนรู้และฝึกฝน เพราะไม่มีใครที่เริ่มต้นอะไรแล้วจะสำเร็จได้ทันทีไม่มีใครที่ค้าขายอะไรแล้วจะร่ำรวยอย่างรวดเร็วต่อให้ตั้งใจมากขนาดไหนก็ต้องเผื่อใจและเผื่อเวลาไว้ด้วยไม่ใช่หวังจะรวยและสำเร็จไวหากเราสามารถเปลี่ยนความคิดและมีทัศนคติใหม่เราก็จะหลุดพ้นจากความจนไปได้ไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้าหรืออีกสิบชาติเราสามารถร่ำรวยได้ในชาตินี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ